เดี๋ยวผมบิดสันแน็คนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับบรรยากาศเขาตัดหญ้าใหม่นะครับผม นี่ วันนี้จะพาจะมา ดูหมาน้อยที่โรงเรียน นี่นะครับ อันนี้หมาน้อยมาใหม่ครับผม มันมาใหม่นะครับผมนี่ มีประมาณ2ตัวเลยครับผมนี่มันเลียผมนะ ตอนนี้มีประมาณ2ตัวนะครับผม เหลือประมาณ2ตัว ที่จริงมันมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวครับ นี่นะครับน่ารักมากเลย อันนี้เป็นตัวสีขาวขาวดำครับตัวเมีย นะครับ อ้วนนะมันอ้วนนะนี่ อันนี้ก็ ขาวน้ำตาลนะขาวดำกับขาวน้ำตาลนะ นี่นะครับตัวเมีย นะครับ อีกต่อไปที่โรงเรียนก็จะมีหมา หลายสายพันธุ์มากครับ ไม่ใช่สายพันธุ์นะสายพันธุ์ นะครับผมนี่ หมาตัวนี้มันมาเองนะครับมันหนีมาเอง นะครับ ไม่รู้เหมือนกันผมก็งงตั้งแต่แรกนะครับ นี่นะครับมีประมาณ2ตัว มันยังไม่ได้กินข้าวครับ ผมไม่มีข้าวมาให้มันนะผม นี่ตัวนี้กำลังโตเลยนะครับผม นะครับมีประมาณ2ตัว นะครับหมาโรงเรียนก็ไม่รู้ว่าไปไหนหมดนะผม เห็น2ตัวเลย นะครับนี่ เขาน่าจะมาปล่อยหรือเปล่าไม่งั้นมันก็เดินมาเองเพราะว่ามันเดินมาเอง นะครับผู้ชม นี่ ใครสงสัยว่าเป็นหมาใครก็ตามมาเอาได้ผู้ชมที่โรงเรียน นะครับผมมีประมาณ2ตัวเลย นี่นะครับน่ารักมากเลย <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวจะหาข้าวให้มันอยู่นะครับก็มีคนเอาข้าวมาให้มันกินอยู่ นะครับหมา ตัวใหญ่ที่โรงเรียน2ตัวก็หายสองสามตัวนะ ที่ผมถ่ายดู แต่ว่าสีน้ำตาลตัวนั้นมันใหญ่แล้วนะครับมันใหญ่มันก็ท้องแล้วสม นี่นะครับ บรรยากาศดีวันนี้สมบรรยากาศในช่วงเช้าสม นะครับประมาณนี้สม <laughs> มาดูว่ามันทำอะไรนะครับสม นี่ นะครับ <laughs> ทักทายหน่อย มันไม่มีชื่อนะครับมันชื่อว่าอะไรนะครับผมไม่รู้จักชื่อมัน นะครับนี่ ผมว่าจะเอาไปเลี้ยงอยู่แต่ว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่านะครับเอาไปก็ กลัวมันเห่าคนอื่นก็นะ นี่นะครับสองตัวก็ถูกกันมากเลย แต่ก่อนหน้านั้นมันมีตัวผู้สมมีตัวผู้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว มันก็เหลือแต่ตัวเมียนะสองตัว นะครับสม ถ้าใครเห็นว่าหมาใครก็ มาตามกลับไปคืนได้สมเนี่ย สองตัว นะครับ มืดๆนิดหนึ่งนะสม มืดๆนิดหนึ่ง นี่นะครับมันกำลังหาอะไรอยู่สมไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เล่นไปทั่วสม นะครับสม ก็ถ่ายรูปประมาณนี้สมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ <laughs> คาบรองเท้าไปเลียเสือเลย ตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ น่ารักมากเลย นะครับแต่ละตัว นะครับผมมาเล่นกับหมานะครับผม กำลังหาอะไรกินอยู่นะครับ มันหิวข้าวมากเลยถ้าเอาข้าวมามันก็จะกินแบบโอ้โห กินจนไม่หยุดเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้หาอะไรกินนะครับผม ตรงนี้เขาตัดหญ้าใหม่นะครับพานโรงเป็นคนตัดนะครับ ดูสะอาดหน่อยนะครับ นี่ นะครับ ว่างๆก็อาบน้ำให้มันก็ได้นะครับ อาบน้ำสระผมให้มันนะ ที่บ้านผมมีน้ำยาอยู่นะผู้ชม ก็จะมา หมาปกติมันมีหมัดนะผู้ชมหมัดพวกเห็บพวกหมัดนะ ครับ นู่นไปนู่นแล้วนะ พาสมมาเล่นกับหมากันนะครับหนึ่งวันวันนี้ครับ เออมาทำอะไรเอ่ย นะครับนี่ครับ ก็หลังนี้ก็มีน้ำท่วมด้วยนะครับ นี่นะครับกำลังหาอะไรกินอยู่ <laughs> น่ารักมากเลย <laughs> ไก่ก็อยากเอาไปเลี้ยงก็ เอาไว้ทุ่งเรียนดีกว่านะครับ หาอะไรอยู่นะดูมันเข้าไปชม มันเข้าไปหาอะไรกินนะ อันนี้ก็เป็นพืชคันนะชม เป็นพืชชนิดหนึ่งที่คันมากเลยนะชม ถ้าเราโดนยางของมันนะครับมันจะทำให้เราคันเลย น่าจะลงไปกินน้ำหรือเปล่านะชม สองตัวนี้ก็หยอกกันดีแล้วชม มันจะหยอกกันดีมากเลย นะครับชม หาอะไรอยู่ น่าจะมา โอ้โห มานี่ มานี่ ร้อง ถ้ามันร้องนะ คลิปนี้ก็ไม่มีการธุรกรรมสัตว์นะผู้ชม ไม่มีการธุรกรรมสัตว์เลยนะครับ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาดูหมาน้อยที่โรงเรียนนะครับ หมาน้อย ผมว่าจะถ่ายให้ดูแต่ตอนนั้น ตอนที่มันมาครั้งแรกคุณผู้ชม ก็ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูคุณผู้ชม ตอนมันมาแต่แรกมันก็เล็กกว่านี้หน่อยนะครับ เวลาใครเดินผ่านไปมันก็เห่านะ เห็นแต่สองตัวนะครับ เห็นหมาแต่สองตัวในโรงเรียน นอกนั้นหายไปไหนหมดไม่รู้คุณผู้ชม นี่นะครับ โอเคนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาดูหมาน้อยกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละคุณผู้ชม